สวัสดีจ้า อัปเดตน้ำโซลาร์เซลล์เนาะค่ะ เบิ่งแน่จ้าครับ สิพาย่างเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งเพิ่นก็ไหลอยู่จ้าไหลแค่นี้เอง เพิ่นทำแล้วเนาะ ตะเว้นคอยแล้วเพิ่นก็ค่อยไหล น้ำก็ไหลคอยลงคอยลงจ้า อยู่ที่แดดเนาะค่ะ เบิ่งแน่ค่ะ แล้วอ่างหมู่เนาะจ้า เนื้อหาสาระกับบ่มีดอกจ้าขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าเฮงปังด้วยพี่น้อง แดดบ้านเฮาเบิ่งเนี่ยค่ะ ช่วงนี้เป็นเดือนกุมภาเนาะค่ะพี่น้องจ้า เบิ่งเนี่ยค่ะมันก็จะประมาณนี้อ้อยนะ กับบ่ทันเห็นโดนเนาะจ้าบ่ทันเห็นฮอดเดือนอยู่แต่ว่าก็ใกล้ฮอดเดือนแล้วจ้า นี่ล่ะพี่น้อง มันก็แห้งคักเนาะ ขนาดกุมภาเด้นี่จ้า สิพาย่างเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งเพิ่นก็ไหลอยู่จ้าไหลแค่นี้เอง เพิ่นทำแล้วเนาะ ตะเว้นคอยแล้วเพิ่นก็ค่อยไหลแล้วอ่างหมู่เนาะจ้า เนื้อหาสาระกับบ่มีดอกจ้าขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าเฮงปังด้วยขึ้นอันเกิดก็เกิด ก็จะประมาณนี้แหละจ้า ผู้ใดเฮ็ดอ้อยก็จะรู้เนาะ ก็เฮ็ดอ้อยเฮ็ดนี่ยังก็อัปเดตอันนั้นล่ะจ้าพี่น้องพี่น้อง แดดบ้านเฮาเบิ่งเนี่ยค่ะ ช่วงนี้เป็นเดือนกุมภาเนาะค่ะพี่น้องจ้า เบิ่งเนี่ยค่ะมันก็จะประมาณนี้อ้อยนะ ทุกครอบครัวชาวกีเอเตอร์ขอบคุณจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า ทุกครอบครัวชาวกีเอเตอร์ขอบคุณจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า กำลังมีอ้อยน้ำเฮาเอาน้ำใส่นี่เพิ่นก็สิค่อยขึ้นพุ่นน่ะจ้า อ้อยบ่ถึงเดือนเนาะจ้ามันกำลังเกิดกำลังแล้วอ่างหมู่เนาะจ้า เนื้อหาสาระกับบ่มีดอกจ้าขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าเฮงปังด้วยขึ้นอันเกิดก็เกิด ก็จะประมาณนี้แหละจ้า ผู้ใดเฮ็ดอ้อยก็จะรู้เนาะ ก็เฮ็ดอ้อยเฮ็ดนี่ยังก็อัปเดตอันนั้นล่ะจ้าพี่น้องบ่ทันเห็นโดนเนาะจ้าบ่ทันเห็นฮอดเดือนอยู่แต่ว่าก็ใกล้ฮอดเดือนแล้วจ้า นี่ล่ะพี่น้อง มันก็แห้งคักเนาะ ขนาดกุมภาเด้นี่จ้าขึ้นอันเกิดก็เกิด ก็จะประมาณนี้แหละจ้า ผู้ใดเฮ็ดอ้อยก็จะรู้เนาะ ก็เฮ็ดอ้อยเฮ็ดนี่ยังก็อัปเดตอันนั้นล่ะจ้าพี่น้องพี่น้อง แดดบ้านเฮาเบิ่งเนี่ยค่ะ ช่วงนี้เป็นเดือนกุมภาเนาะค่ะพี่น้องจ้า เบิ่งเนี่ยค่ะมันก็จะประมาณนี้อ้อยนะ สวัสดีจ้า อัปเดตน้ำโซลาร์เซลล์เนาะค่ะ เบิ่งแน่จ้าครับ สวัสดีจ้า อัปเดตน้ำโซลาร์เซลล์เนาะค่ะ เบิ่งแน่จ้าค่ะ บ่ทันเห็นโดนเนาะจ้า บ่ทันได้ฮอดเดือนอยู่ แต่ว่าก็ใกล้ฮอดเดือนแล้วจ้า นี่ล่ะพี่น้อง มันก็แห้งคักเนาะ ขนาดกุมภาเด้นี่จ้า กำลังมีอ้อยน้ำ เฮาเอาน้ำใส่นี่เพิ่นก็สิค่อยขึ้นพุ้นน่ะจ้า อ้อยบ่ถึงเดือนเนาะจ้า มันกำลังเกิด กำลัง สวัสดีจ้า อัปเดตน้ำโซลาร์เซลล์เนาะค่ะ เบิ่งแน่จ้า ค่ะ ค่อยไหล ก็จะช้าแน่ แต่ว่าดีประหยัดจ้าพี่น้อง สิพาย่างเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งเพิ่นก็ไหลอยู่จ้า ไหลแค่นี้เอง เพิ่นค่ำแล้วเนาะ ตะเว็นค่อยแล้ว เพิ่นก็ค่อยไหล ค่อยไหล ก็จะช้าแน่ แต่ว่าดีประหยัดจ้าพี่น้อง ก็จะประมาณนี้ ได้แต่อ้อยนี่ กำลังมีอ้อยน้ำ เฮาเอาน้ำใส่นี่เพิ่นก็สิค่อยขึ้นพุ้นน่ะจ้า อ้อยบ่ถึงเดือนเนาะจ้า มันกำลังเกิด กำลังมีอ้อยน้ำ เฮาเอาน้ำใส่นี่เพิ่นก็สิค่อยขึ้นพุ้นน่ะจ้า อ้อยบ่ถึงเดือนเนาะจ้า มันกำลังเกิด กำลังทุกครอบครัว ชาวครีเอเตอร์ ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า กำลังขึ้นจ้าพี่น้อง เนี่ย เพิ่นกำลังขึ้นจ้า ขึ้น อันเกิดก็เกิด ก็จะประมาณนี้แหละจ้า ผู้ใดเฮ็ดอ้อยก็จะรู้เนาะ ก็เฮ็ดอ้อยเฮ็ดอิหยังก็อัปเดตอันนั้นล่ะจ้าพี่น้อง คอยอันดันน้ำใส่เนาะค่ะเนาะ ตามร่อง เนี่ยก็จะสุดแบบนี้ล่ะจ้า อ้อยกำลังสิเกิดขึ้น มันก็แล้วอ้างหมู่เนาะจ้า เนื้อหาสาระก็บ่มีดอกจ้า ขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า เฮงปังรวย บ่ทันเห็นโดนเนาะจ้า บ่ทันได้ฮอดเดือนอยู่ แต่ว่าก็ใกล้ฮอดเดือนแล้วจ้า นี่ล่ะพี่น้อง มันก็แห้งคักเนาะ ขนาดกุมภาเด้นี่จ้า ค่อยไหล ก็จะช้าแน่ แต่ว่าดีประหยัดจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า อัปเดตน้ำโซลาร์เซลล์เนาะค่ะ เบิ่งแน่จ้า ครับ แล้วอ้างหมู่เนาะจ้า เนื้อหาสาระก็บ่มีดอกจ้า ขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า เฮงปังรวย น้ำก็ไหลค่อยลง ค่อยลงจ้า อยู่ที่ แดดเนาะค่ะ เบิ่งแน่ค่ะ กำลังมีอ้อยน้ำ เฮาเอาน้ำใส่นี่เพิ่นก็สิค่อยขึ้น พุ้นน่ะจ้า อ้อยบ่ถึงเดือนเนาะจ้า มันกำลังเกิด กำลังมาเพิ่นก็ไหลค่อยเด้ แล้วแต่ดินฟ้าอากาศตัวนี้ เบิ่งแน่ค่ะ ช่วงนี้ก็บ่าย 3 กว่า ก็บ่ทันเห็นโดนเนาะจ้า บ่ทันได้ฮอดเดือนอยู่ แต่ว่าก็ใกล้ฮอดเดือนแล้วจ้า นี่ล่ะพี่น้อง มันก็แห้งคักเนาะ ขนาดกุมภาเด้นี่จ้า ทุกครอบครัว ชาวครีเอเตอร์ ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า ก็จะประมาณนี้ ได้แต่อ้อยนี่ เบิ่งค่ะ เพิ่นก็จะไหล ไหลอยู่จั่งซี้ล่ะจ้า เฮาก็ย่างเอาน้ำน้องป้องไป <laughs> มาพาพี่น้องเลาะแต่สวนอ้อยงามนี่แล้วเนาะ เบิ่งแน่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละจ้า ก็ 20 กว่ามื้อเนาะ 27 28 มื้อแล้วจ้า ใกล้จะฮอดเดือนแล้ว กำลังมีอ้อยน้ำ เฮาเอาน้ำใส่นี่เพิ่นก็สิค่อยขึ้น พุ้นน่ะจ้า อ้อยบ่ถึงเดือนเนาะจ้า มันกำลังเกิด กำลังทุกครอบครัว ชาวครีเอเตอร์ ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า แล้วอ่างหมู่เนาะจ้า เนื้อหาสาระกะบ่มีดอกจ้า ขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า เฮงปังรวย ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละจ้า ก็ 20 กว่ามื้อเนาะ 27 28 มื้อแล้วจ้า ใกล้จะฮอดเดือนแล้ว คอยดันน้ำใส่เนาะค่ะเนาะ ตามร่อง เนี่ยก็จะสุดแบบนี้ละจ้า อ้อยกำลังสิเกิดขึ้น มันก็พี่น้อง แดดบ้านเฮาเบิ่งเนี่ยค่ะ ช่วงนี้เป็นเดือนกุมภาเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งเนี่ยค่ะ มันก็จะประมาณนี้อ้อยนะ สวัสดีจ้า อัปเดตน้ำโซลาร์เซลล์เนาะค่ะ เบิ่งแน่จ้า ค่ะ น้องป้องไป <laughs> มาพาพี่น้องเลาะแต่สวนอ้อยงามนี่แล้วเนาะ เบิ่งแน่ค่ะ ก็จะ สวัสดีจ้า อัปเดตน้ำโซลาร์เซลล์เนาะค่ะ เบิ่งแน่จ้า ค่ะ น้องป้องไป <laughs> มาพาพี่น้องเลาะแต่สวนอ้อยงามนี่แล้วเนาะ เบิ่งแน่ค่ะ ก็จะไปแล้วอ่างหมู่เนาะจ้า เนื้อหาสาระกะบ่มีดอกจ้า ขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า เฮงปังรวย แล้วอ่างหมู่เนาะจ้า เนื้อหาสาระกะบ่มีดอกจ้า ขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า เฮงปังรวย ก็จะประมาณนี้ ได้แต่อ้อยเนี่ย คอยดันน้ำใส่เนาะค่ะเนาะ ตามร่อง เนี่ยก็จะสุดแบบนี้ละจ้า อ้อยกำลังสิเกิดขึ้น มันก็แล้วอ่างหมู่เนาะจ้า เนื้อหาสาระกะบ่มีดอกจ้า ขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า เฮงปังรวย เบิ่งค่ะ เพิ่นก็จะไหลไหลอยู่จั่งซี้ล่ะจ้า เฮาก็ย่างเอาน้ำ พี่น้อง แดดบ้านเฮาเบิ่งเนี่ยค่ะ ช่วงนี้เป็นเดือนกุมภาเนาะค่ะ พี่น้องจ้า เบิ่งเนี่ยค่ะ มันก็จะประมาณนี้อ้อยนะ สวัสดีจ้า อัปเดตน้ำ